นอนเยอะหน้าใสจัดมาโอบแน่น firm กระชับให้ถูกต้องตามหลักสรีระศาสตร์ว้ายว้ายว้ายนอนแล้วได้เป็นยูนิคอร์นเลยนอนแล้วปวดหัว <laughs> นี่คือที่นอนที่ถูกสั่งตัดมาเพื่อซีโดยเฉพาะ <laughs> tailor-made เหมือนเสื้อ คือซีอยากจะเล่าให้ฟังว่าวันก่อนที่ซีไป CDC มาเนี่ยไปทำสกู๊ปใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของที่นอนไปไปมาๆเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นักกายภาพสุดท้ายค่ะ <laughs> จัดมาแต่ละคนเนี่ยมีสรีระที่ต่างกันตอนนั้นที่ซีไปเขาก็ให้ซีกรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้วเขาก็มาวัดสรีระซีเต็มที่เลยนะด้านหน้าด้านหลังหลังเป็นยังไงซึ่งสิ่งที่เขาวัดเนี่ยเรียกว่า postural analysis มันก็จะวิเคราะห์ร่างกายเราออกมาเลยว่าสรีระแบบนี้หลังแอนแบบนี้ควรจะนอนที่นอนแบบไหนที่เป็นที่นอนที่ดีที่สุดที่เหมาะกับสรีระเราใส่เครื่องหมายเท่ากับผลที่ได้รับคือที่นอนตัวนี้ค่ะนี่คือรุ่นท็อปสุดของที่นอน Lincon ในชื่อว่ารุ่นยูนิคอร์น <laughs> ไปนี่ นอนแล้วเนี่ยได้เป็นยูนิคอร์นเลยค่ะ ราคามันอาจจะสูงนิดนึงแต่พอราคาสูงอ่ะมันต้องเทียบกับเรื่องของความคุ้มค่าซึ่งซีบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาททุกสตางค์ถ้าเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะการนอนมันเป็นการชาร์จพลังให้เรามีพลังออกไปต่อสู้กับโลกภายนอกค่ะและมันไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนเลย ซีจะให้นิยามมันว่าที่นอนสั่งตัดเฉพาะตัวและซีบอกได้เลยค่ะว่า Lincon เป็นเจ้าแรกเลยนะคะที่เป็นเจ้าของสิทธิบัตรที่นอนนวัตกรรมใหม่ที่พัฒนาร่วมกับนักกายภาพบำบัดสามารถ custom ที่นอนเฉพาะตัวเพื่อให้เข้ากับสรีระหรือปัญหาการนอนของเราที่มันต่างกันแต่ละคนก็มีปัญหาต่างกันไปค่ะเพื่อคุณภาพการนอนที่ดีเราจะได้มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ที่นอนของคนเราเนี่ยนะคะก็จะสามารถเลือกระดับความแข็งหรือความนุ่มได้ตามที่เราต้องการเลยครั้งที่แล้วนักกายภาพบอกสิว่าตรงกลางของที่นอนที่ดีควรที่จะนุ่มนิดนึงคือเมื่อเรานั่งแล้วเนี่ยก้นของเราจะต้องจมแต่แบบไม่จมขนาดนั้นนะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูค่ะดูนะ นี่เห็นไหมคะมันจะยวบลงแบบนี้แต่ถ้านั่งตรงอื่น จะไม่เหมือนกัน นี่มันจะรู้สึกแบบ support ขึ้น tight ขึ้น ก็เพราะว่าความแข็งของที่นอนแต่ละช่วงเนี่ยมันไม่เท่ากันเลยค่ะ นี่เลยค่ะที่มาของที่นอน custom made ที่แท้ true เลยนะคะและอยากจะบอกได้เลยว่าในที่นอนนึงเนี่ยนะคะฝั่งที่ซีพูดถึงนี้สามารถแบ่งได้ทั้งหมดถึง7โซนด้วยกันตั้งแต่หัวจรดเท้านี้ไปเลยทีเดียวก็แปลว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะสามารถ custom made ได้อีก7โซนรวมกันใน1ที่นอนได้ถึง14โซนเลยค่ะนอนคู่กันจะได้เหมาะสมกับร่างกายของทั้งคู่นอนสบายทั้งคู่ค่ะแน่นอนสรีระคนเรามันไม่เหมือนกันนะเนาะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าที่นอนเนี่ยควรจะเลือกความนุ่มยังไงมีกี่ระดับเดี๋ยวจะพาตัดให้ดูไป นี่หลายชั้นงานประณีตที่จะพูดถึงชั้นบนสุดก่อนเลยนะคะ นี่คือนวัตกรรมผ้าหุ้มที่นอนที่มีเทคโนโลยี Cooling Hype Fabric ซึ่งบอกได้เลยว่าผลิตจากผ้ากันน้ำผิวสัมผัสเนี่ยก็เก็บความเย็นด้วยค่ะ เอาเป็นว่านอนอยู่ไม่ร้อนและก็น้ำหกก็ไม่เปียกไม่เลอะ ด้านในเขาเนี้ยเคลือบกันน้ำด้วยสามารถกันไรฝุ่น 100% เลยค่ะ ถอดซักออกสบายด้วยนะ มันเป็นซิปมาที่ชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2นี้นะคะ เรียกว่า topper ชั้นนี้มันจะหนานิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนประกอบของ Memory Foam Cool Gel กับยางพารานะคะ ซึ่งชั้นนี้นะ เห็นไหมคะ ผ้าตัวนี้นะคะหุ้มด้วยผ้าไมโครกันน้ำด้วยเหมือนกัน โอเคมากๆ วันไหนอยากนอนนุ่มๆ โอบแน่น firm กระชับดีนะคะ เราก็จะนอนมาที่ Memory Foam Cool Gel ตอนนี้ที่ใช้ตัวนี้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดอยากนอนแบบว่าปึ๊กๆนิดนึงนะคะ ก็ไปสไตล์ยางพาราค่ะ ยางพารานะไม่ใช่ยาพารา <laughs> นี่ ชั้นต่อไปนะคะ เรียกว่า 3D เป็นแบบ 3 มิติซึ่งเป็นผ้าโปร่งด้วยดูสิคะ โปร่งจนเห็นอีกชั้นหนึ่งที่อยู่ข้างล่างมันเลย ข้อดีที่มันโปร่งขนาดนี้นะคะ จะทำให้มันระบายอากาศได้ดี ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและอื่นๆอีกมากมาย และกลิ่นด้วย บอกได้เลยว่าโอ้ my god ได้ชั้นนี้มากเลยค่ะ นี่คือจุดขายของรุ่นยูนิคอร์นของเขาเลย นี่แหละ นวัตกรรม Lincon Anatomy Support จำที่ซีบอกได้เมื่อกี้ได้ไหมว่าทั้งหมดเลยเนี่ยมีทั้งหมด 7 โซน ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยมันก็จะเป็นบล็อกบล็อกแบบนี้ เขาเรียกมันว่า Brick Pocket Coil Spring ค่ะ แต่ละอันข้างในนี้ก็จะเป็นสปริงที่มีระดับความแน่นหรือความแข็งแรงต่างกัน มี 3 ระดับ จะเห็นว่ามี firm medium แล้วก็มี soft ติดตั้งตามคำแนะนำของนักกายภาพ ถ้าเราชอบแบบไหนก็สามารถปรับได้ค่ะ อย่างเช่น สมมติว่าจีก็เอาไอ้ตัว medium ออกมา วันนี้อยากได้ firm นิดนึงตรงบริเวณตรงคอ ก็สลับกันไปค่ะ
การปรับระดับความนุ่มแน่น มีประโยชน์ต่อหลายไลฟ์สไตล์เช่น คุณแม่ที่กำลังมีครรภ์อยู่ มีสุขภาพหรือรูปร่างเปลี่ยนไปทุกเดือน ปรับระดับได้เนี่ยจะรองรับสรีระของคุณแม่ให้สบาย และก็ไม่กระทบเด็กในท้องด้วยค่ะ นักกีฬาก็ควรจะปรับระดับได้ จะได้ช่วยให้กล้ามเนื้อพักผ่อนได้เต็มที่ นักธุรกิจ เวลาของพวกเราเป็นเงินเป็นทอง การปรับให้ระดับเหมาะกับสรีระช่วยให้สามารถนอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่ กับเด็กๆ หรือลูกๆ ก็จะมีที่นอนที่มีคุณภาพ ส่งผลให้มีการเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพ
ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบที่นอนที่แน่นกระชับขึ้น หรืออยากได้นุ่มขึ้นก็ไปสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ค่ะ อีกหนึ่งปัญหาหลายคนนะคะ ก็คือเวลาที่นอนเนี่ยชอบขยับหลุดออกมาจากตัวเตียง ก็ตัวนี้แผ่นด้านล่างเขาเนี่ยนะคะ มีสิ่งที่เรียกว่า anti slip fabric นะคะ ก็จะเป็นพื้นผิวที่ค่อนข้างแบบยึดเกาะแน่นมากกับตัวเตียงไม่ขยับไปไหนแน่นอนค่ะ คือตัวหมอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Gravity Zero Foam Pillow รุ่นนี้บอกได้เลยว่านอนหลับสบายแล้วก็เข้ากับส่วนของหัว แล้วก็คอของเรา support ได้ดีขึ้นด้วยค่ะทรงนี้เป็นทรงที่ชื่อว่า contour ได้รับการออกแบบให้ถูกต้องตามหลักสรีระศาสตร์โดยนักกายภาพบำบัดที่ชำนาญการเลยค่ะ นอนสบายมากแล้วก็เห็นป้ามันจะมี shape ที่เข้ากับรูปศีรษะของเราแล้วก็ support ต้นคอเราด้วยค่ะ
เนื่องจากโครงสร้างกระดูกต้นคอแต่ละคนไม่เหมือนกัน Lincon เขาก็เลยออกแบบหมอนให้สมดุลกันกับแต่ละบุคคลค่ะ
หมอนตัวนี้นะคะผลิตจากตัว Memory Foam นะคะ
ผลิตโดยวิธีการขึ้นรูปแบบใบต่อใบ ดังนั้นคุณภาพดีชัวร์
ผิวสัมผัสมันคือซีชอบมากตั้งแต่ตอนไปบีบมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตอนนอนต้องสบายแน่ๆเลยนะคะ ซึ่งมันจะสามารถช่วยลดแรงต้านแล้วก็กระจายแรงกดทั้งศีรษะแล้วก็ตัวต้นคอ มีให้เลือกก็ประมาณ 3 ขนาดแล้วก็มี 6 ความสูงค่ะ แล้วแต่ระดับความสูงที่คุณชอบ บางคนชอบนอนหมอนสูง บางคนชอบนอนหมอนเตี้ยหน่อย และการนอนของเราจะ perfect และดีที่สุดก็ต่อเมื่อที่นอนและหมอนมันสัมพันธ์กัน ถ้าเราจะต้องสั่งตัดที่นอนขนาดนี้แล้วก็หมอนคุณก็ต้องให้ความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันมันมาคู่กันเหมือนช้อนกับส้อมเลยค่ะ จริงๆแล้ว Lincon เองเขามีที่นอนอีกหลายรุ่น ซึ่งก็มีราคาที่ลดหลั่นกันไป อย่างเช่นรุ่น Precious ก็จะสามารถ custom หรือว่าสั่งตัดความนุ่มได้ทั้งหมด 3 โซน แล้วก็จะมีรุ่น Standard หรือว่ารุ่นมาตรฐานของเขานะคะ ซึ่งไม่ใช่แบบที่นอนแบบสั่งตัด Custom Made ก็จริง แต่จะมีแผ่นรอง Support ที่เรียกว่า Anatomy Support Zoning Pad ก็รองรับสรีระของเรานะคะ ตามหลักของสรีระศาสตร์ได้ถูกต้องเหมือนกันค่ะ ที่นอนแพงอย่างเดียวไม่ตอบโจทย์ แต่ที่นอนที่ดีที่สุดสำหรับเราคือที่นอนที่สั่งตัดมาเพื่อเราโดยเฉพาะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของการนอน มีปัญหาเรื่องสรีระเยอะๆ หรือมีความรู้สึกว่าทำไมเตียงดีดีแต่นอนแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ลองพิจารณาดูที่นอนสั่งตัดที่ตัวนี้ที่ซีรีวิวดูนะคะ เรื่องของเทรนด์ Sleep Tech คือเทคโนโลยีที่ทำให้การนอนของตัวเราเนี่ยมันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีพลังที่จะไปต่อสู้กับโลกภายนอกมากยิ่งขึ้นเนี่ยซีว่ามันกำลังเป็นเทรนด์ที่กำลังมา แล้วก็ที่นอนที่นอนหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้งานนานมากค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่คุณจะอยู่กับมันไปอีกหลายปี
การเลือกที่นอนที่ดีจริงๆเนี่ยควรมีสิ่งที่คำนึงอยู่ 3 อย่าง 1. คนนอน 2. ที่นอน และ 3. หมอน 2 อย่างหลังเนี่ยเลือก custom ให้เหมาะกับคนที่กำลังนอนค่ะ ถ้าเราอยากได้ที่นอนที่ดีถูกสรีระศาสตร์ต้องมา fitting ที่นอนด้วยตัวเองนะคะ
และล่าสุดที่นอน Lincon Mattress รุ่น Unicorn ยังคว้ารางวัล Product Innovation Award
2021 สุดยอดองค์กรนวัตกรรมดีเด่นด้วยนะคะ จากนิตยสาร Business Plus ร่วมกับวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล
ถ้าเกิดมีใครที่ได้ดูตอนนี้แล้วรู้สึกว่าฉันกำลังมองหาสิ่งนี้แหละ อยากให้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับนักกายภาพของทาง Lincon เขาดู เพราะว่าเขาให้คำปรึกษาได้ดีมากค่ะ นี่คือคุณภาพการนอนที่คุณเลือกได้ เพราะสั่งตัดเฉพาะคุณจริงๆค่ะ วันนี้รู้จักแล้วนะ ที่นอนสั่งตัดได้ นี่ซีได้ของซีแล้วค่ะ สบายจริงๆ บอกได้เลยว่าฟินมากนอนเยอะหน้าใสบายแหละ มีผ้าห่มสั่งตัดด้วยไหมบายนะจ๊ะประชาชี นี่ไม่ใช่ท่านอนที่ดีนะคะ
ทำไมต้องนอนหมอนหลายใบอ่ะ
ขี้เกียจขยับมาช็อตจบก็เอาแค่นี้พอได้ไหม